สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาแนะนำให้ทุกคนรู้จักเกี่ยวกับการถ่ายภาพบุคคลในสตูดิโอนะคะ
การถ่ายภาพในห้องสตูดิโอ ส่วนใหญ่นิยมใช้การถ่ายภาพบุคคลจำเป็นต้องใช้แสงประดิษฐ์เข้ามาช่วยในเรื่องของความสว่าง โดยการจัดแสงในห้องถ่ายภาพอาจจะใช้ไฟดวงเดียวหรือหลายดวงก็ได้ ทั้งนี้เพื่อให้ภาพได้รับเงาที่สวยงาม การจัดแสงถ่ายภาพมีหลากหลายลักษณะ ดังนี้ การใช้ไฟดวงเดียวหรือไฟหลัก เป็นการจัดไฟให้แสงฉายตรงไปยังวัตถุ ทำให้เห็นส่วนต่างๆของวัตถุอย่างชัดเจน แต่จะได้รูปที่มีลักษณะแบน ทิศทางของไฟหลักถ้ายังวางอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม จะได้รูปที่มีแสงเงาสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง การใช้ไฟสองดวง การใช้ไฟหลักและไฟเพิ่ม หรือไฟลบเงา ไฟลบเงานี้จะช่วยเพิ่มความสว่างให้กับส่วนที่เป็นเงาซึ่งเกิดจากไฟหลัก เป็นการช่วยลบเงาดำให้หมดไป การใช้ไฟสามดวง การใช้ไฟหลัก ไฟลบเงา และไฟส่องหลัง สำหรับไฟส่องหลังจะวางอยู่ในตำแหน่งด้านหลังของวัตถุ ทำให้สูงเล็กน้อย บีบลำแสงให้เป็นจุดดวง ส่งตรงไปด้านหลังของวัตถุ จะช่วยเน้นรูปทรงของวัตถุให้เห็นเด่นชัดขึ้น การใช้ไฟสี่ดวง การใช้ไฟหลัก ไฟลบเงา ไฟส่องหลัง และไฟส่องผม ในกรณีที่ถ่ายภาพบุคคลอาจใช้ไฟเพื่อเน้นเส้นผมให้มีประกายสวยแวววาวขึ้น ไฟส่องผมจะตั้งในตำแหน่งเฉียงหลัง ตั้งให้สูง บีบลำแสงส่องไปยังเส้นผมของแบบ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณในการรับชมรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ
ขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยแฟนสวยสิถือไม่บ่ปล่อยสิคอยเป็นผู้รองข้างน้องคอยเชียร์ยามบนเพียขับกล่อมไข่เงาเอาเสียงลอยเวหาส่งมาเป็นเพื่อนเดือนหกทุ่มมรสุมบัดผ่านเสียงหวานหวานบักไอสิมาเฝ้าสู่ยามดุดดังน้ำไหลเลือนลงไปขอฝากแทนมาไล่ที่ส่งไม่ที่ช่วย ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอน